ผีถ้วยแก้วเป็นการละเล่นอย่างหนึ่งที่มีอยู่ทั่วโลก โดยเชื่อว่าเป็นเพราะผีหรือวิญญาณทำนายเรื่องราวในอนาคตได้ ในประเทศแถบตะวันตก ผีถ้วยแก้วจะเรียกว่าวีจาบอร์ด หรือกระดานวิญญาณ หรือกระดานพูดได้ โดยเป็นของเล่นสำเร็จรูปที่ผลิตและวางจำหน่ายครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 1890 และมีการจดสิทธิบัตรไว้เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 1891 ในรูปแบบของเกมกระดานใช้เล่นเพื่อความเพลิดเพลิน โดยชาติแรกที่เชื่อว่าใช้การละเล่นแบบนี้เพื่อติดต่อสื่อสารกับผี น่าจะเป็นชาวจีน โดยมีการค้นคว้าจากนักประวัติศาสตร์พบว่า มีการเล่นมาตั้งแต่ยุคราชวงศ์ซ่ง ราวพุทธศักราช 1100 เรียกว่า ฝูจี โดยเป็นกิจกรรมที่มีการทำกันเป็นล่ำเป็นสัน ถึงขนาดมีตำราหรือคู่มือบันทึกไว้เลยทีเดียว ก่อนจะมาถูกห้ามในยุคราชวงศ์ชิง ก่อนการปฏิวัติซินไห่ไม่นาน นอกจากนี้แล้วยังมีการละเล่นคล้ายคลึงกันนี้ในอินเดียโบราณ กรีกโบราณ โรมัน และยุโรปยุคกลางอีกด้วย โดยคำว่าวีจา หรืออุยจิ ที่ใช้ในความหมายภาษาอังกฤษมาจากคำว่าอุย ในภาษาฝรั่งเศส แปลว่าใช่ และจา ในภาษาเยอรมันที่แปลว่าใช่อีกเช่นเดียวกัน